สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับผม โอ้ยเกาะสวะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับผมเนาะ วันนี้ก็ ออกหมายครับ เป็นหมายธรรมชาติครับหนองน้ำขนาดใหญ่ครับผม หมายธรรมชาติหนองน้ำขนาดใหญ่ครับผม <coughs> มา ดูมาชมกันครับว่าสิมีตัวบ่ครับผมวันนี้เนาะเหยื่อที่ใช้ก็ดีครับ รอกที่ใช้ครับ อ่าชิมาโน่ครับ เอส แอล เอ็กซ์ ครับผม มาลุ้นมาชมกันครับผมมือนี้ ครับ สิมีตัวมีแต้มไหมครับวันนี้ว่าได้ทำงานครับผม ครับเป็น holiday ครับผมเนาะ วันนี้เป็นวัน holiday ครับว่าได้ทำงานครับออกหมายครับพาพี่พาน้องมาออกหมายครับ พาเพื่อนๆมา ออกหมายครับ มาลุ้นมา ดูมาชมกันครับผมวันนี้สิมีตัววะมีแต้มวะครับผม ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับ <coughs> แถวนี้คนตีจนเชี่ยวแล้วครับผม นักตกปลามาจน เชี่ยวจนลึงหมดแล้วครับแถวนี้ เงียบมิดครับ บรรยากาศสวยๆครับตอนเช้า ตอนนี้นักตกปลาท่านในมีครับผมยังบ่มีท่านในมาครับผม อีกจักน้อยครับ แถวนี้ก็เต็มหมดแล้วครับผม จักน้อยนักตกปลามากครับแถวนี้เต็มหมดครับ โอเคครับผมง่ายไม้แล้วครับผม เนาะ เดินทางมาครับโดยจักรยานคู่ใจครับปั่นจักรยานมาครับนี่ครับผม <coughs> โอเคครับผม ย้ายไม้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมฝากกดติดตามนะครับผม YouTube ช่องบุญถม ชาแนล ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ ตอนเช้าครับวิวสวยๆงามๆครับผม บรรยากาศดีครับโอเคครับผมสวัสดีครับ